ป้ามินนี่ตกข่าวใช่ไหมคาโลจับกินเองตั้งนานแล้ว
ใช่ เก่งยังเลยเนี่ย
แค่แล้วแต่อารมณ์เฉยๆ
เหรอเด็กเก่งจังเลย
อ้วนกินนะ อ้วนอ้วน
ไม่ ป้าไม่ได้อัปเดตข้อมูลเล
อ้วน <laughs> อ้วนนะ
ย
เห็นไหม อ้วน
อืมอร่อยไหมเนี่
กินน้ำ
ย
เก่งเด้
จับเองก็เป็นเนี่ย
อ้วน นั่นอ้วน
นั่น เก่งแล้วนะเนี่ยจังเลยกะแลนแล้วเนี่ย
ก็คาโลโตแล้วปามินี่
โตเป็นบ่าวแล้วเหรอเนี่ยเหรอเด็กว่านางก็วิ่งเลยเนี่ยใช่ไหม
คาโลโตแล้ว นี่ อ้วน
อืมใช่ไหมแล้วก็วิ่งเลยใช่ไหม
อ้วน อ้วน
เออ
อ้วนโอ้ยเนาะ
แล้วเด็กก็วิ่งวิ่งวิ่งเลยใช่ไหม
อ้วนโอ้กินโอ้ย
อืม
อ้วน อ้วน
เอาอันนี้ไปก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเอาโค้กนะพาย
กูน้องฉัน กูน้องฉัน
เฮ้ย เด็กน้อย
อืม
นั่น
ก็เป็นน้องฉัน
คุณ ว้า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 นี่นี่
นี่คืออย่าง เห็ดโอโลอยู่แม่สัว
โอ้ย เอามาคนนี้คือเปลี่ยนแท็กซี่เข้ามาที่ก่อน แปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เป็นจั่งซั้น
หน้าผากนี่ยังแดงอยู่เด้เนี่ย มันบอก
เสี่ยวยัง
นี่ ย่า
อ้าวเริ่มแล้ว
เอาให้เอาให้เอาให้
ตะกี้มันกรีดเดี๋ยวนี้มันยัง
โอ้
จะล่าแบ่
อ่าไอ้ ฟาดหัวเจ้าของซะเนาะ ก็หนูไม่กินนะก็ไม่ต้องเลย
โอ
นั่น
เออเอาให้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 มัน
้
มันสิโปกหัวนะผากแดงอยู่หัน นั่นว้าว น่ะ
บ่ได้ให้พร้อม
ว่าให้
ที่ไปสาย
แต่ว่าสิเอาหยังนี่ล่ะ
ไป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 
ต้องการเอาต้องการเล่นน้ำ
นั่นว่าเอา
ฮู้จักปฏิเสธเป็นแล้วบ่
น้ำก็บ่
ไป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 
อิหยัง
อยากขึ้นบ้าน
ศูนย์นะศูนย์
ยี่ห้อนี้ เนี่ยยี่ห้อนี้อยากขึ้นบ้านแล้ว ลูกผู้ใดวะ ลูกผู้ใดที่เป็นจังซั่น
อ๋อคาร์โลเนาะ
ยายพูดที่พาขึ้นบ้านน่ะชวนยายพุ่น
ใส่
ชวนยาย
เฮ็ดจังไดจังสิได้ขึ้นบ้าน
บ่ได้ให้บ่ได้
แม่คือเป็นแท็กซี่วะเนี่ย
แม่น
โอ้ย สิไปใช้ ยายอยู่นี่
มาพี่มาพี่ยายอยู่พี่แม่
แม่
พี่แม่ลูกพี่แม่จะขึ้นบ้านใช่ไหมลูกจะขึ้นบ้านใช่ไหม
แม่ เอามาเมื่อนี้ก็เป็นจังสั้น ฮะ
ลูกจะขึ้นบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งมา ไปไปไป
อืม โอ
ถาม
้
ดอกหมาดอกดอกหมาอ่ะพี่พี่พี่
อาจารย์เนล
อ่ะพี่พี่พี่อ่ะดักดักดัก
ชาแนลรู้จักน้องไหมน่ะ
ดักดัก
ชาแนลรู้จักน้องหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามา
เพื่อน เพื่อนเอ้ย
คุณน่ะคุณน่ะเพิ่น คุณน่ะเพิ่นเบิ่งหมา
เฮ้ย
เพิ่น
ดักดัก
สั่นใจหมา
อ่ะดัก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 
อ่ะตักตักชาแนลไปหาน้องไปหาน้องคาร์โลใช่ไหม
อ่ะพี่พี่พี่ว้าวว้าวว้าวโอ้ย อ่ะดักดักดักอ่ะพี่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 มาหาคาโลเร็วหาคาโลเร็วอ่ะดักดัก
โอ้นัวเรียกน้องเรียกหน่อยชาแนล เนี่ยมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คาโลไว้ยังน่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตได้น่ะก็เป็นของเล่น
เพิ่นสิเอามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โซนี่
อ่ะดักดักดัก
ข้ามใส่
อ่ะดักดักดักอ่ะดักดักหมาดักดักหมาพี่พี่พี่หมาคาโลเร็ว เฮ้ยมาเร็ว โอ้มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยอ่ะดักดักดักอ่ะดักเอา
อ๋อ
เยี่ยม
เอาเร็ว เออ โอ้โอ้โอ้
อุ้ย ก็เป็นเลย แล้วหมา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  หมาหมาหมา
เรียก
dog dog dog
ชาแนลเรียกเร็ว
หมาหมาหมา ไหนพี่ เออ พี่พี่พี่อ่ะ dog dog dog
นะ นั่นน่ะ
ข้างเสียค่ะคุณ เออ
โอ้โอ้โอ้
โตมาเจอแท้
ตายแท้ละสู
โอ้โห
คาโร่แง้ไม่ได้สู้เก็บหางดีๆได้สองตัวสู้
อ่ะ dog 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 อ่ะพี่มาคาโลเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
พี่มาคาโลเร็ว
คาโร่เรียกเร็ว
ชาแนลชาแนลชาแนล
เออ
ชาแนลชาแนลชาแนล
เออ เออ เออ
ถึงมือถึงตีนคุณ
ชาแนลเรียกเร็วเออคาโร่เรียกเร็ว
หมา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  dog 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 เออ
เออไปหาหลังมือก่อนซุ่มนี่ก็เรียกตะกัวรถ
อ่ะ dog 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 dog
สาวเอาเลย
มามาคาโลเร็ว มาคาโลเร็วพี่หมาคาโล ปุ่นเอาเอาเอาเสียจังได อ่ะชาแนลเดินโชว์น้อง
โอ้ยเด็กน้อย
ชาแนลเดินโชว์น้องมานี่เดินโชว์น้องเร็ว อ่ะเดินเดินเดินเออเดินเดินเดิน อ่ะเดิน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  อ่ะเดินเดินเออ
พูดน่ะ
วันนี้เดินให้น้องดูเร็ว โอ้ โอ้ โอ้
พูดน่ะ
ฮ่าฮ่า หมาหมาเรียกสิหมาหมาหมา
มันนี่บ่ย่านบ่ลูกมันนี่ มันนี่ย่านบ่ คุณน่ะ
หมากะจักย่านคนคนกะจักอีจักอีหยัง พุ่นพุ่น
คุณน่ะ
ลืมเวลานอนสิ
อ่ะพี่พี่
คุณน่ะ
ลืมเวลานอนแล้วติ
พี่พี่
เมียน คุณ
อันนี้ว่าถ้าไห้งอแงพามาอยู่นี่นั่นอยู่ดุน
เออ
อุ้ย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 
โอ้คาโร่แม่อืม
แล้วพี่ พี่เดินให้คาโลดูหน่อย เดินให้คาโลดูหน่อยครับ
คุณน่ะ
เดินเดินมาเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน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 เร็วเร็วเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน
คุณน่ะ
เร็ว